ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม โอ้ยพี่น้องเพิ่งเลิกงานมาก็เลยจะมาอัดคลิป ดูกล่องด้วย มาแล้วจ้า สิ้นสุดการรอโอ้โหหนักมาก สิ้นสุดการรอคอยพี่น้องเอ๋ย ใครอยากได้ทักมาทักมาด่วนๆรีบๆเลยจ้ะ ทักมาจ้ะ กระปุกละสี่สิบยูโรใครอยากได้ทักมาจ้ะ มาแกะดูกันว่าเขาส่งอะไรมาป๋านั่งงงว่า จะเล่าให้ฟังเนาะสรรพคุณนู่นนี่นั่นอ่ะป๋าเอานั่นมาให้แม่ดู โฟกัสน่ะ ให้เลิกงานมาพี่น้อง มันช่วยเรื่องผมผิวเล็บเนาะคอลลาเจนที่แม่บอกแล้วว่ากำลังมา มาแล้วจ้ะพี่น้องเอ๋ย มันนักก็เลยไปเอาเข้าบ้าน เพิ่งมาส่งวันนี้หลังจากที่สั่งไป สองเดือน ของขาดตลาดมาก ถ้าใครอยากได้ต้องรีบทักแพรมาเลยนะเพราะว่าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็นานจ้ะ มาดูเขาส่งอะไรมาให้เดิม โอ้ยพี่น้องแพรกินแล้วดีแพรก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าแพรกินแล้วมันดีแพรก็เลยสั่งมาขายจ้ะพี่น้อง ใครอยากได้ในยุโรปส่งให้แต่ว่าไทยแลนด์เนี่ยคือจะส่งยากเถอะเอ้ยเอาไปบิว ปะ เร็วเบล มาดู โอ้โหมันต้องมีกระปดเห็นไหมนี่ป๋า กระปดจริงๆ I hope only one
One. I hope.
ทำไมวะ You can complain อ่ะนะ นี่ไง make picture เลยเนี่ยกระปดเนี่ย นี่มาดูสิ สงสัยมันโยนพี่น้องแตกขวดกระป๋องหนึ่ง เนี่ยดู เดี๋ยวแม่จะดู สั่งมา
No use that one. It's not bad, it's just terrible.
มันโอเว่นเนี่ยมันเบรกเนี่ย ทำไมทำแบบนี้วะ ว่าหลมเสียแกเนี่ย ทำไมมัน come out so much วะ นี่น่ะ เพราะว่าอะไร ทุกคน ป๋าบอกแค่ว่ามันเข้ามาอยู่ในบ้านได้ไงวะ มันเข้ามาอยู่หลังเพราะว่าบ้านแพรมันมีประตูใหญ่ใช่ไหม ป๋าออกไปข้างนอกแล้วกลับมามันอยู่ข้างในบ้านแสดงว่ามันโยน ไหนขวดกระป๋องนี่ โอ้ยหามเอ้ย มีไปเอาผ่าไปแม่ก่อนดูแป๊บนึง ผ่าใน ผ่าในครัวน่ะ
Let me check.
แต่เช้าว่า something นี่แหละ the side the true น่ะแหละ
Yeah.
โอ้ยอะไรวะ มาแล้วพี่น้องเอ้ยสิ้นสุดโอ้โหดูพุง อย่าสั่งโฟกัสที่พุงเดี๋ยวกำลังลดอยู่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
Just one box.
One box กับชุด not one box กับเธอได้ยูโรนะป๋า
Mm.
แหม โอ้เจเดนไม่หายไอเลย อัปเดตเจเดนก็อันนี้จากนี้เตอพี่น้องเจเดนก็ยังไม่หายดีหรอกแต่ไปโรงเรียนสองวันสามวันเลย โอ้ยสั่งมาสามสิบกระปุกเนาะพี่น้องเอ้ยใครอยากได้มาเด้อ อันนี้ ชีมันอันนี้เอาไว้แยกไว้ก่อนเขาดู แม่ออกอย่างมากเว้ย ยงเสีย อะไรเฟดเอ็กเหรอ ชอบเป็นแบบนี้เลย สิบกิโลพี่น้องมันยังอุตส่าห์โยน มันช่วยบำรุงเรื่องผม ผิว เล็บผิวใส หน้าสวยผิวใส ผมงอกจ้ะผมไม่ผมที่ใครที่มีปัญหาผมหลุดร่วงนะ ลองดูจ้ะพี่น้อง ลองซื้อไปดูใครกระปุกหนึ่งเนี่ยกินได้มาสิบห้าวัน สรุปว่าน่าจะแตกขวดหนึ่งจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะ ให้ปลาคอมเพลนมัน แม่ แย่แย่แย่ ว่าอยู่ว่ะ ก็เลยนี่แหละพี่พี่น้องๆถามแพรมาหลายแต่ว่าแพรพี่อยากได้ทำยังไงพี่อยากได้แพรก็เลยว่า เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแพรสั่งมาขายกันแล้วกัน นี่แหละจ้ะ ลดความอ้วนก็มีของเซนเนาะเดี๋ยวแพรเอาให้ดูของเซน ยาลดความอ้วนที่แพรกินอยู่จ้ะแพรกินได้อาทิตย์หนึ่งตอนนี้แพรลดไป สองโล แต่ว่าแพรเป็นคนน้ำหนักเยอะแล้วก็มีพุงไงแพรก็เลยอันนี้จะนิดหนึ่ง แพรก็เลยจะต้องใช้เวลานิดนึงจ้ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องปกติตอนอ้วนมันก็ไม่ได้อ้วนวันเดียวไง พอตอนจะลดมันก็ไม่ได้ลดได้ภายในวันเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้น no serious จ้ะค่อยๆลดไปจ้ะอย่าไปลดแบบเครียดเครียดนะมันลดไม่ได้ดอกมันจะทำให้เราเสียสุขภาพ มันจะทำให้เราลดไม่ได้ด้วยถ้าเราลดแบบเครียดนะพี่น้อง แล้วเขาเลื่อนเลื่อนขยับเราจะไม่เห็นหน้าแพรวาเลยคุณ นั่นแหละใครอยากลองลองได้ทักแพรวามาแพรพี่อยากลอง ค่าไม่รวมค่าส่งเนาะบอกเลยว่ากระปุกละสี่สิบยูโรไม่รวมค่าส่งบอกเลยว่าหายากมากด้วยตอนนี้ แพรสั่งไปสองเดือนจ้ะอีกสามสิบขวด สองเดือนจริงๆ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม สามสิบกระปุกพี่น้อง เป็นพันเนิน นี่ให้มาแกะดูตัวไหน แทรแทรนจะมาเห็นหน้าไม่ว่าเลยเนี่ย อารมณ์เสียพี่น้องแกดูเถอะอันนี้อันนี้คือกระปุกนี่สงสัยจะต้องไปกินเองจ้ะ กระปุกนี่ นี่ดูดูที่มันหก เห็นไหม หลายอยู่จ้ะ โอ้ อารมณ์เสีย แกรนเป็นพันเนินพี่น้องนั่นแหละใครอยากลองสำหรับแพรว่ากินแล้วแพรว่าก็ว่ามันโอเคเนาะผิวมันใสขึ้นมันนู่นนี่ขึ้นอะไรเงี้ยกระปุกหนึ่งกินได้สิบห้าวันจ้ะสี่สิบยูโรไม่รวมค่าส่งเนาะถ้าสั่งสามกระปุก ราคาก็จะลดลงนิดนึงแต่เดี๋ยวค่อยมาคุยกันมาทักแพรมาจ้ะ ใครอยากทักแพรมาคอมเมนต์หรือว่า ทักเข้าไปในเพจ Pajanina Channel เนาะทุกคน เดี๋ยวแพรว่าจะตอบอูนะเดี๋ยวแพรจะตอบแล้วก็ลองดูจ้ะเพราะว่าคน ทนสั่งทนกระแสไม่ไหว บอกตรงๆก็เลยต้องสั่งมาขายพี่น้อง ลองดูอุ่นนะ ก็ลองดูจ้ะใครอยากได้ก็อย่าลืม มีแค่สามกับสามสิบกระปุกตอนนี้เนาะ เอ่อถ้าใครอยาก สั่งไม่ทันก็ต้องรอไปล็อตล็อตหนาจะน่าจะประมาณนานนะเพราะว่าล็อตนี้สามสิบปุกแพ้สั่งมาใช้ใช้เวลาสองเดือนพี่น้อง นั่นแหละมาเบิร์ดให้ดูโอ้โห เจอแจ็คพอตแตกพี่น้อง ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดตามให้ไพวานนะจ้า คลิปนี้คลิปต่ออ่าเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้อาจจะมาขายของก็อย่าด่ากันเด้อจ้ะ ก็ต้องทำมาหากินเนาะโอเค ไปเลยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ